หาผลหารและเศษโดยการหารสั้นพร้อมตรวจคำตอบ 8,998 หารด้วย 7 วิธีทำบรรทัดแรก เขียนเครื่องหมายหารสั้น ตัวตั้ง 8,998 ตัวหาร 7 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 7 คูณจำนวนใดไม่เกิน 8 ก็คือ 7 คูณ 1 เป็น 7 7 แล้วนับให้ถึง 8 7 แล้ว 8 เหลืออีก 1 เขียนไว้หน้าเลข 9 ต่อไป 7 คูณจำนวนใดไม่เกิน 19 7 คูณ 1 เป็น 7 7 คูณ 2 เป็น 14 7 คูณ 2 เป็น 14 14 แล้วนับให้ถึง 19 14 แล้ว 15 16 17 18 19 เหลืออีก 5 เขียนไว้หน้าเลข 9 ต่อไป 7 คูณจำนวนใดไม่เกิน 59 7 คูณ 1 เป็น 7 7 คูณ 2 เป็น 14 7 คูณ 3 เป็น 21 7 คูณ 4 เป็น 28 7 คูณ 5 เป็น 35 7 คูณ 6 เป็น 42 7 คูณ 7 เป็น 49 7 คูณ 8 เป็น 56 7 คูณ 8 เป็น 56 56 แล้วนับให้ถึง 59 56 แล้ว 57 58 59 เหลืออีก 3 เขียนไว้หน้าเลข 8 ต่อไป 7 คูณจำนวนใดไม่เกิน 38 7 คูณ 1 เป็น 7 7 คูณ 2 เป็น 14 7 คูณ 3 เป็น 21 7 คูณ 4 เป็น 28 7 คูณ 5 เป็น 35 7 คูณ 5 เป็น 35 35 แล้วนับให้ถึง 38 35 แล้ว 36 37 38 เหลืออีก 3 ก็คือ เศษ 3 หารกันได้ 1,285 เศษ 3 8,998 หาร 7 ตอบ 1,285 เศษ 3 หาคำตอบได้แล้วนะคะ ให้ตรวจคำตอบด้วยในการตรวจคำตอบนั้น เราจะนำตัวหารก็คือ 7 มาคูณด้วยคำตอบที่เราหาได้ก็คือ 1,285 วงเล็บเปิด 7 คูณ 1,285 วงเล็บปิด แล้วก็ต้องบวกด้วยเศษที่เหลือ ก็คือบวกด้วย 3 เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ นำ 7 คูณ 5 เป็น 35 ใส่ 5 ทด 3 นำ 7 คูณ 8 เป็น 56 ทดอีก 3 ค่ะ 56 แล้ว 57 58 59 ใส่ 9 ทด 5 นำ 7 คูณ 2 เป็น 14 ทดอีก 5 ค่ะ 14 แล้ว 15 16 17 18 19 ใส่ 9 ทด 1 นำ 7 คูณ 1 เป็น 7 ทดอีก 1 เป็น 8 ในวงเล็บคูณกันได้ 8,995 ก็ต้องบวกกับเศษที่เหลือค่ะ ก็คือบวกด้วย 3 ทำการบวกหลักหน่วย 5 บวก 3 เป็น 8 นะคะ ที่เหลือทางด้านหน้าเหมือนเดิม ก็จะได้เท่าไหร่คะ 8,998 ก็คือ วงเล็บเปิด 7 คูณ 1,285 วงเล็บปิด บวก 3 ก็คือนำตัวหาร คูณด้วยผลหารแล้วก็บวกด้วยเศษที่เหลือได้เท่ากับ 8,998 เท่ากับตัวตั้งไหมคะ ตัวตั้งก็คือ 8,998 แสดงว่าเท่ากันใช่ไหมคะ เท่ากันก็แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นถูกต้องก็คือตอบ 1,285 เศษ 3